ไฟฟ้าเนี่ยเพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วว่าจะมีการที่สามารถผ่อนได้ ไม่ได้ว่าต้องจ่ายทีเดียวจบนะ ก็ลองมาดูโปรโมชั่นดูแบบ โปรต่างๆ ที่ว่าตอนนี้เขาจัดให้เพื่อนๆอยู่ ผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้เรามาเน้นเรื่องทีวี ใครที่จะเลือกทีวีเนี่ยผมบอกว่าคุณต้องมาเลือกหลายวันหน่อย เพราะว่าการเลือกทีวีเนี่ยเดินวันแรกเนี่ยบางทีปวดหัวเลย เดินทั้งวันเนี่ยก็ยังไม่ได้ เพราะว่ามันตัดสินใจในการเลือกยากมาก แล้วแต่ละรุ่นเนี่ยก็คือมีความพิเศษต่างๆกันไป ก็ก็ฝากด้วยครับใครคิดจะสร้างบ้านหรือว่าตกแต่งบ้านเครื่องใช้ครัวเครื่องมือช่างมาที่โฮมโปรจบเลยครับผม
โอเคอะวันนี้เป็นอีเวนต์แรกที่หลังจากกามินกลับมาไทยป่ะคะ
ใช่ไหม
ที่เป็นออกเจอสื่อนะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมวันนี้เป็นอีเวนต์แรกนะฮะแล้วก็มา ลุ้นกันว่าหลังอีเวนต์จะมีดราม่าอะไรหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละที
ตัวเลยนะ
และคือผมจะชอบไม่มีการเตรียมมันก่อนด้วย เพราะว่าเวลาออกมาอย่างนี้ผมก็ชอบให้เป็นอะไรที่เราได้พบสิ่งจริง ๆ พบทุกอย่างไม่มีการพูดคุยอะไรกันคือ เราต้องตอบอะไรให้มันเป็นความจริง
그리고 이 번에
แล้วก็
가미님도 한국에 와서 사진 촬영기 도 해 서
ไม่ว่าจะดีจะเลวจะร้ายอะไรนะครับสุดท้ายเดี๋ยวเราไปลงที่ล่ามเตียนะ สนุกสนุกครับผม
이 번에 피 드백 끝 나 고 드라 마가 생 길 지
พูดเหมือนทำใจมาแล้วเลยว่าจะต้องมี feedback ยังไง
ไม่ทำใจเพราะว่าผมผมผมรู้อะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจริงๆผมอยากให้ทุกอย่างมันสวยหรูอ่ะผมก็เตรียมก่อนออกมาสิใช่ป่ะผมก็แค่บอกว่าให้ตอบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็จบแล้วผมอะไรใครใส่แพนด้าโคตรน่ากลัวเลยยืนอยู่เห็นป่ะ
알고 지 그냥 기대하고 있었어 요. 팬 다 팬다 가면인가?
หน้ากากแพนด้า เออก็คือว่าเนี่ยขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาสผมสองคนมากเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆขอบคุณทุกคนขอบคุณพี่ๆนักข่าวสื่อข่าวทุกที่ที่แบบว่ายังมาหากันอะไรเงี้ยไม่รู้จะเบื่อกันเมื่อไหร่นะเออเดี๋ยวก็ต้องดูกันไปมาเรามาฟังสัมภาษณ์อันน่าระทึกกันกันต่อเลยดีกว่าครับผมอืม
신 고
ทุกอย่างมันคลี่คลายมันดีขึ้นหรือยังจากบรรยากาศก่อนหน้านี้มันดราม่าเยอะเหลือเกิน
อืมคือผมผมว่า
ก่อนหลังจากที่น้องกลับเกาหลีอ่ะ
คือผมจะพูดพูดพูดให้
전에 드 라마 생긴 게
ให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องหนึ่งว่า ผมว่ามันสนุกดีนะที่เพื่อนๆได้เห็นนะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เหมือนคู่คู่รักนักแสดงทั่วไป
얼마나 졌는지에 대해 서
ที่ว่าคุณจะต้องมีความลับมีเรื่องอะไรไม่พอใจแล้วก็เก็บอยู่นะคือผมผมกับเขาเริ่มมาด้วยทุกอย่างเราเริ่มจีบให้ทุกคนได้เห็น เริ่มคุยให้ทุกคนได้เห็น พวกคุณก็ต้องรับให้ได้ในทุกมุมมองด้วย ไม่ได้แบบว่ามองแต่เรื่องอะไรนะ เรื่องที่สวยงามอย่างเดียวหรือสิ่งที่พวกคุณคอมเมนต์กันหรือว่าต้องการแค่ว่ามุมที่สวยหรูมุมที่สวยหรูถ้าพวกคุณต้องการงั้นจริงๆอ่ะผมก็ทำให้ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ชอบเพราะว่าเราเริ่มกันมาอย่างเงี้ย
우 리 는 라이브 통해 서 사 랑을 시작 하기 때문 에 예쁜 모습 만 보이는 게 아니 라 나쁜 모습 도 있기 때문 에 어,
ผมก็ว่าก็ได้เห็นกันหลายมุมมอง
받아주 신 마음
แต่ว่าอะไรแบบอีกหลายมุมมองตัวผมก็ไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดก็ยังมีเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยแค่ว่าเอาให้เพื่อนๆได้เห็นตามจริงเท่าที่มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมกับเขามากๆจริงๆอีกครั้งหนึ่ง
ถามกามินบ้าง หลังจากที่กลับเกาหลีไปรอบล่าสุด
อืม
ทราบไหมว่าดราม่าตามมาเยอะมากมีดราม่าเยอะมาก
그리 고 한국 돌아가셨을 때 드라마 생긴 게 알고 있는지.
아, 그럼요. Yes, รู้อยู่แล้วค่ะ
มีความไม่สบายใจบ้างไหมคะอยู่ที่โน่นอ่ะตอนทราบ
그리고 혹시 스트레스나 불편한 점 있으신지 드라마에 대해서.
어, 근데 저 드라마는 괜찮은 것 같아요. 왜냐면 저는 뭐 드라마가 안 좋게 흘러가면 뭐 언제든지 저도 찰리랑 마찬가지로 받아들일 준비가 돼 있고 그걸로 인해서 뭐 슬퍼하고 말고 어차피 드라마니까요. 그래서 뭐 안 좋게 결- 뭐 끝이 어떻게 될지 모르겠지만 안 좋게 흘러가면은 그냥 제가 비련의 여주인공 <laughs> 하면 되고 그리고 그냥 모든 뭐 드라마 어떤 드라마든 간에 어, 제 인생은 제가 사는 것이고 제가 행복한 게 먼저기 때문에 그냥 드라마는 딱히 신경 쓰지 않고 그냥 별로 개의치 않아요. 그냥 제 행, 제가 가고, 가고 싶은 길, 제가 선택하는 길, 그게 제가 어, 그냥 후회 없는 선택이고 그러기 때문에 드라마는 별로 상관하지 않는 것 같아요. 아, 물론 사람이니까 슬프긴 하죠. <laughs> 근데 괜 찮아요.
ก็คือ อาจจะมีเสียใจบ้างอะค่ะเกี่ยวกับดราม่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมันมันเป็นมันเป็นแค่ดราม่าอยู่แล้วแล้วก็เรื่องมันเป็นอะไรยังไงอะค่ะก็คือตัวเขาก็พร้อมที่จะแบบยังไงตัวเขาก็คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็คือไม่ได้สนใจอะไรมากคือรู้แค่ว่ามันมีดราม่าแค่นั้นเองค่ะแล้วก็แบบยังไงเส้นทางชีวิตเขาเขาก็เป็นคนที่ตัดสินใจเลือกอยู่แล้วอะ
อืม อืมใช่ครับผม
แล้วพอหลังจากที่กามินกลับมาไทยอะค่ะได้มีการเคลียร์ใจกันหรือยังสองคน
หรือว่าระหว่างตัวแน็กกับตัว
อ่ากับตัวกา
กามินอะไร
그리 고
มินอ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะมีการแบบพูดคุยเคลียร์ใจกันไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
태국 에 오셔 가지 고 찰리 랑 마음 이 마음의 문제 를 해결했는지 여쭤봤어요.
อืมได้ได้ได้
Yes.
อ่ะต้องตอบยาวๆได้เจติพูดเสียงดังขึ้นเลย
근데 뭐, 뭐, 저희, 저희가 어,